วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของกล้ามเนื้อขานะครับ และเราจะมีวิธีการออกกำลังกายอย่างไร ที่จะช่วยให้กล้ามเนื้อขานะครับแข็งแรงขึ้นและช่วยให้เราทรงตัวด้วยครับสามารถที่จะใช้ได้กับหลายกีฬาเลยครับ
สิ่งแรกที่ผมพูดบ่อยๆคือ safety นะครับ เราต้องปกป้องเข่าของเรานะครับ ผมก็จะสอนวิธีทำ wide squat นะครับใน wide squat นะครับอ่า position ของเรานะครับพยายามให้มันอยู่ประมาณ เก้าสิบ องศานะครับ แล้วก็พยายามที่จะเปิดปลายเท้าออกไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราให้ปลายเท้ามันอยู่ข้างหน้าเยอะเกินไป มันจะไป hit quad เยอะเกินไปนะครับ น้ำหนักตัวอยู่ที่ glute ครับเพราะฉะนั้นเราต้องสไลด์สะโพกไปข้างหลัง
ออกไปที่ ด้านหลัง
เราจะสังเกตได้ว่า ตรงนี้จะตึงแล้วก็ไปโดนที่ glute ด้วยใช่ไหมครับเอาสักสิบทีครับห้าทีก็ได้ครับช่วงแรกๆครับผมถ้าถ้าไม่เคยทำนะครับ เนี่ยแบบนี้สวยเลยนะครับ เพราะว่าเราจะลงนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าอ่าลงไป เก้าสิบ องศาครับผมอ่าแล้วก็ขึ้นอ่าแล้วหยุด เพราะว่าเราไม่ต้องการให้เข่ามันขยับเยอะใช่ไหมครับอ่าหายใจเข้าอ่าแล้วลง หายใจออกแล้วขึ้นอ่าเห็นไหมครับ เข่ามันจะไม่ค่อยขยับครับผมใช่
มีแบบยากกว่านี้ไหม
อ่า
ผมต้องการจะ challenge ตัวเองนิดนึง
อ่า แบบแบบยากมากขึ้นใช่ไหมครับอ่ายกตัวอย่างนี้อาจจะเป็นอ่าขวดน้ำนะครับ หรือว่าขวดน้ำเล็กหรือว่าขวดน้ำใหญ่ก็ได้
อ่า
ให้เราถือถือไว้นะครับ อยู่ที่อกของเรา หายใจเข้าและออก หายใจเข้าและออก
โอเค
อ่าอย่างที่สามอ่าเราจะเอื้อม เอื้อมลงไปปุ๊บอ่าหยิบขึ้นมานะครับผมอ่า
อ๋อ
หยิบขึ้นมานะครับทำได้แบบนี้ แล้วก็ทำได้แบบนี้ ผมรู้สึกว่าถ้าเราหยิบมันจากข้างล่างเนี่ย ก่อนที่เราจะ take off เนี่ย คือ glute stimulation จะสูงมากนะครับ ตอนเรายกขึ้น อ่าเดี๋ยวให้อ่าโปรชานลองลองทำดูเลยครับ
เป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็อย่างนี้ก่อนฮึบ
อ่า หยิบปูมเห็นไหม
หยิบขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมา
contraction ของ glute จะสูงกว่าจากข้างล่าง
แล้วก็แล้วก็วาง แล้วก็วางแล้วก็หยิบใหม่แต่แล้ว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 มันก็เอาขึ้นมาตรงนี้ก็ได้
ใช่ครับ แล้วก็หยิบ ใช่ครับผมถูกต้อง
ครับโอเคแล้วก็วางเอ่อโอเค
อืมฮึ ใช่ครับ
อาจารย์
อ่า
ได้เนี่ยมีถึงสาม exercise ด้วยกันก็คือมีการออกกำลังกายทางด้านขาเนี่ยถึงสาม สามแบบนะครับในท่าเดียวกันแต่ว่าบางก็โดยใช้
ใช่ครับ
body weight ของเรา
ครับผม
แล้วก็บางทีก็จะใช้อุปกรณ์ที่อยู่ในบ้านไม่จะถังน้ำหรือว่าลูกบอล
ครับผม ครับผม
นะฮะถ้ายังไงก็ลองเอาท่าเหล่านี้นะครับไปลองซ้อมดูนะครับและจะทำให้คุณผู้ชมได้กีฬาช่วงล่างได้แน่นมากขึ้น และทรงตัวได้ดียิ่งขึ้นครับ